ผมว่าก็ไม่ต้องอ้อมค้อมกันมากมายนะแล้วก็ไม่ต้องไป
ครับ
ไล่เรียงดู ประเด็นอย่างละเอียดของนะฮะซึ่งเป็นคอมเมนต์ของแต่ละท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการประชุม
ครับ
8 พรรคร่วม
อือฮึ
เมื่อวานนี้
ครับ
ก็ไม่ต้องไปเสียเวลากับตรงนั้นมากนัก
อือฮึ
นะฮะเพราะโดยสรุปของสถานการณ์เนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่ทราบกันดีวันพรุ่งนี้จะเข้าสู่กระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่2นะครับ
ครับ
ก็ชื่อของพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกล
อือฮึ
ก็คงจะถูกเสนอขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อา
คำถามถัดมาคือถ้าผลโหวตมันออกมาสอดคล้องกับครั้งที่ 1หรือดีไม่ดีนะ
อือฮึ อือฮึ
เขย่าไปเขย่ามาอาจจะได้เสียงน้อยลงกว่าเดิม
อา
คำถามคือ
ครับ
การโหวตครั้งที่ 3จะมีการเสนอชื่อใคร
อืม อืม
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย
เออๆๆๆ
นะนี่คือคำถามสำคัญของสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้เลย
ครับ อืมนะครับเพราะถ้าดูแล้วจากถ้าดูจากภาพตรงนี้มานะครับดูจากเงื่อนไขของครั้งแรกที่ผ่านมาครั้งที่2ก็แน่นอนแหละครับตอนนี้ผมว่าหลายๆฝ่ายก็มองข้ามช็อตแล้วว่าพรุ่งนี้ยากที่จะผ่านหรือแทบเป็นไปไม่ได้เลย อันนี้ก็ว่ากันตรงๆตามเนื้อผ้าในแง่ของ ความเป็นไปเป็นมาแล้วก็เงื่อนไขต่างๆเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเงื่อนไขสำคัญต่างๆเนี่ยมันไม่ถูกลดทอนลงมานะครับเพราะก่อนนี้คงจำกันได้ว่าครั้งที่แล้วก็มีเงื่อนไขเรื่อง112เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้มันไม่ถูกลดทอนลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ย โหวตครั้งที่2ถึงแม้ว่าจะเป็นชื่อคุณพิธาก็ตามเนี่ย มันก็มีโอกาสน้อยถึงน้อยมากที่จะผ่านเพราะว่าดูแล้วอย่าง คนที่เคยโหวตให้อาจจะไม่โหวตให้อีกหรือเปล่าโอเค8พรรคร่วมอาจจะเหนียวแน่นแต่ทางสวจะลดลงไปอีกหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเพราะนั้นมันก็เลยมองข้ามช็อตไปว่าอ้าวหากว่าพรุ่งนี้ ไม่ผ่าน step ถัดไปใครจะมานะฮะแล้วก็เป็นชื่อใครนั่นเองนะครับนะฮะ
มีการพูดถึงชื่อของเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทย มากที่สุดในเวลานี้นะครับที่ว่าจะเป็นผู้ถูกเสนอชื่อในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่3หลังจากที่คุณพิธานั้นไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วจริงๆนะ
อือฮึ อือฮึครับ
กระแสการพูดคุยณตอนนี้เลยมันถูกทุ่มน้ำหนักไปที่ฝั่งของคุณเศรษฐาทวีสิน
ครับ
ฉะนั้นบนสมมติฐานว่า
อือฮึ
คุณเศรษฐาจากพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะ ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรี
อือฮึ
คำถามถัดมาคือสูตรในการจัดตั้งรัฐบาล
อ๋อ เออสูตรจะเป็นยัง
สูตรในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
มันจะออกมาในรูปไหนลักษณะใด นะ
อืมครับ
คำถามแรกอันนี้คือเป็นคำถามย่อยจากคำถามหลักนะฮะคำถามย่อยที่หนึ่งคือ
ครับ อือฮึ
จะมีก้าวไกลร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยไหม
อ่า
ซึ่งถ้าก้าวไกลร่วมรัฐบาลอยู่ด้วย
ครับ
มันก็จะสอดคล้องกับตัวของ MOU 8 พรรค
อ่าใช่
ซึ่งนั่นเองก็หมายถึงพรรคอื่นๆที่ร่วมลงนามกันไว้ก็คงจะตามกันมาทั้งระบิ
อ่าใช่
นะ คำถามคือหรือเปล่า
อ่าหรือเปล่าหรือเปล่า
นะ ส่วนคำถามย่อยที่
อือฮึ
2 นะฮะ บนสมมติฐานว่าเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อือฮึ
นะคำถามย่อยที่2คือจะต้องมีการ ข้ามขั้ว ข้ามห้วย
อืม ครับ
นะ
อือฮึ
ไปรวมกับ รัฐบาลเดิม
อือฮึ
<coughs> บางส่วน
อ่าฮะ
หรือไม่
ครับ
นะและถ้าหากว่าต้องมีการไปรวมกับรัฐบาลเดิมบางส่วนเนี่ย
อือฮึ
มันก็ต้องถามต่อไปอีกเช่นกัน
ครับ
ว่าแล้วพรรคที่จะมาร่วมกับเพื่อไทยมีใครบ้างแต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าเป็นสูตรนี้
อืม อือฮึถ้าเป็น
ถ้าเป็นสูตรตาม
ครับ
ข้อสังเกตย่อยที่2นี้เนี่ย
ฮะ
นะฮะนั่นก็แปลว่าจะไม่มีก้าวไกล
อืมอาๆๆ
อยู่ในภาพของรัฐบาลอีกต่อไปนะ
อาๆ
ก้าวไกลจะต้องข้ามฟากไปเป็นฝ่ายค้าน
ๆครับ อาๆใช่อันนี้สมมติฐานที่2นะสมมติฐานที่2
กระแสที่พูดคุยกันอื้ออึงอยู่ณเวลานี้เลยนะ
ครับ
ว่ากันว่าจะมีการจับขั้วระหว่าง1คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนะ
อืม
2มีพรรคภูมิใจไทย
โอ้ภูมิใจไทย
3มีพรรคพลังประชารัฐ
ผปชรอา
4มีพรรคชาติไทยพัฒนา
อาเออๆชปท
นะ
<chuckles>
5มีพรรคประชาชาติ
อือฮึอืม
แล้วก็6 7 8ก็จะเป็น พรรคเล็กที่จะติดสอยห้อยตาม
อือฮึ
พรรคเพื่อไทยมา
อาๆๆครับ
นะฮะอย่างถ้ากรณีของ
ครับ
พรรคเล็กนะฮะก็จะมีอย่างเพื่อไทยรวมพลัง
อือฮึ อาๆๆใช่อาที่จะตามมาอาจจะตามมานะครับ
ถูกไหม แต่แกนใหญ่ๆเนี่ย
อือฮึ
ที่น่าจับตามองคือเพื่อไทยภูมิใจไทย นะชาติไทยพัฒนา
แล้วก็
พลังประชารัฐ
อาๆๆ
ประชาชาติ
ครับ
นะฮะเสรีรวมไทยอันนี้แน่นอน
อาๆๆๆมาอยู่แล้วมาอยู่แล้วครับ
นะมาอยู่แล้ว นะ อันนี้ก็น่าจับตามองนะว่าจะเป็นสูตรนี้หรือเปล่า
อือฮึ อือๆๆๆๆๆ
แล้วถ้าเป็นสูตรนี้จริงมันก็ต้องตั้งคำถามไปต่อ
ครับ
ว่าการจัดวาง
อือฮึ
รัฐมนตรีของแต่ละกระทรวง
อาเออๆเออ
นะอย่างเช่นเอ๊ะภูมิใจไทยอยากจะหวนคืน
ครับ
2กระทรวงเดิมหรือเปล่า
อา ก็คือ
นะก็คือสาธารณสุข
กับคมนา
กับคมนาคม
เออๆๆๆจะกลับมาหรือเปล่าเออ
นะอยากจะหวนคืนกระทรวงเดิมหรือเปล่าแต่อย่างคมนาคมเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างนะ
อะฮะ ครับอาๆๆมีความจำเป็นบางอย่าง
มันอาจจะเป็นความจำเป็นขอ
ครับ <chuckles>
ง บ้านบุรีรัมย์ของเจ้าเมืองบุรีรัมย์
เออๆๆครับ
มันอาจจะมีความจำเป็นอะไรบางอย่าง ฉะนั้นก็คำถามคือถ้าเป็นภูมิใจไทยจริงที่จะมาร่วมกับ
อืม ครับ
ทางเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล ภูมิใจไทยเขาจะยังอยากหวนคืน2กระทรวงเดิมหรือเปล่า
อืมๆๆๆๆๆอันนี้กรณีของเพื่อไทยเอ๊ยภูมิใจไทยนะ <chuckles>
นะ
เออ
มีคำถามถัดมากระทรวงใหญ่อื่นๆอย่างกระทรวงพลังงาน
ครับ อืมๆๆอาเอออันนี้ถ้าดูแล้ว เดิมเนี่ยพลังงานเมื่อก่อนตอนสมัยที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะ ก็เขาก็คุมพลังงานอยู่นะ
แต่ในช่วงของรัฐบาลคสช.
อือฮึ
แล้วก็มาจนถึง รัฐบาลประยุทธ์หนึ่ง
อือฮึ
มันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าพรรคพลังประชารัฐ
อืม
โดยตัวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเองนั้นเนี่ย
อือฮึ
ก็มีความสนใจ ในงานของกระทรวงพลังงานอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน
อ๋อ อ๋ออาๆๆๆๆ
นะมันอาจจะไม่ได้มี การปรากฏ
อือฮึ
ใครที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับกิจการพลังงานของประเทศไทย
อือฮึ
จากขั้ว ของบ้านป่ารอยต่อสักเท่าไหร่นัก
อืม อ่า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 สนใจแต่ไม่มี
นะแต่ในทางลับ
ครับ
ในทางปฏิบัติเนี่ย
อือฮึ
มันมีหลายเหตุการณ์หลายกรณี
อือฮึ
ที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าพลเอกประวิตรเองก็ให้ความสนใจ
อืม
กับงานของกระทรวงพลังงานเป็นอย่างมาก
อืม อ่า
คำถามคือ
ครับ
เพื่อไทย จะเก็บพลังงานไว้เอง
อืมเออเออเออ
หรือจะเปิดทาง
อ่า
ให้ฝันของพลเอกประวิตรเป็นความจริง
อ่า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 จะยอมไหมจะยอมไหมใช่ไหม
ว่ากันว่าที่ตำแหน่งกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนั้นเนี่ย
อืม
ให้จับตามองว่าจะมีบุคคลบุคคลหนึ่งที่ข้ามห้วย มาจากที่ที่ไม่มีใคร คาดคิด
อืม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  ไม่เป็นค่าคิดเสีย
มาจากที่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะข้ามห้วย
ครับ อืม
มาอยู่ที่พลังงานได้
เออ
ว่ากันว่าให้จับตา
อ่าฮะ
หนึ่งบุคคล
โอ้ โอ้ไม่ได้อยู่ในพลังงานมาก่อนเลย หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า
อาจจะไม่ได้มีเรียกว่าส่วนในการบริหารโดยตรง
อืมอืม
แต่ถ้าเรื่องของการร่วมกำหนดนโยบาย
อ่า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 
อันนี้เขามีประสบการณ์
อ่ามีประสบการณ์
สำหรับคนคนนี้นะแต่ด้วยตำแหน่งในปัจจุบัน
อ่าฮะอ่าฮะ อืมอืมอืม
ด้วยสิ่งที่
อืม
เขาเป็นที่รู้จักในปัจจุบันเนี้ย
ครับ อืม
ถ้าเกิดเขาข้ามมาพลังงานจริงๆมันจะเป็นการข้ามห้วยมาชนิดที่ใครก็
อืม
คาดคิดไม่ถึง
อ๋อเออเออ
นะ
เออเอาง่ายๆคือในทางนิตินัยไม่เห็นเลยว่า คาบเกี่ยว
คือมันจะมาแบบเป็นซูเปอร์เซอร์ไพรส์
เออเออเออ
แต่ก็ไม่รู้สิ
ครับอืม
เพื่อไทยจะเก็บโควต้ากระทรวงพลังงานไว้เอง
อ่าอ่า
หรือจะปล่อยให้ความฝันของบิ๊กป้อมเป็นความจริง
ครับ อ่าอ่า
ผมว่าอาจจะวุ่นนะ
อาจจะวุ่นอาจจะวุ่นเออนะครับอืม
ว่ากันไป กระทรวงอื่นๆก็เดี๋ยวไป
เออ ครับ
ดูความชัดเจนวันพรุ่งนี้อีกทีแล้วกัน
อ่าอ่า
ว่ารูปหน้าค่าตาหรือเอางี้ก่อนต้องไปดูว่าการลงคะแนนครั้งที่2จะจบลงอย่างไร
อืม อ่า อ่า
การลงคะแนนครั้งที่3จะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า
อ่าและก่อนที่จะลงคะแนนพวกนี้ต้องดู9:30ก่อนไหม ที่ศาลรัฐธรรมนูญก่อนเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
<laughs>
ความคืบหน้าล่าสุดใช่ไหมกับทางศาลรัฐธรรมนูญที่มีการ
อ่า ครับ
นัดประชุม
ใช่นัดประชุม
ในวันพรุ่งนี้
ในพรุ่งนี้เพื่อจะกำหนดว่าพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องของกกตนะครับที่ส่งไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับน่าสนใจนะครับว่าหากว่ารับแน่นอนแหละครับว่าสิ่งแรกที่จะเจอก็คือเรื่องของคุณพิธาก็จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ไปก่อนจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอื่นตรงนี้มันเทียบเคียงมาตั้งแต่คงจำก็ได้ฮะตั้งแต่สมัยคุณธนาธรมาสมัยเอาง่ายๆคือล่าสุดก็คือกรณีของบิ๊กตู่ ที่ตอนนั้นเรื่องของ8ปีใช่ไหมฮะพอมีการยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญพอถ้าศาลรับปุ๊บแน่นอนฮะโดยอัตโนมัติก็คือว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสสนะในฐานะสสก่อนนั่นเองนะครับ นะฮะอันนี้ก็ ช็อตแรกก่อนเลยตอนช่วงเช้า 9:30 นสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ
ว่ากันไปนะมันเป็นเรื่องของสมาชิกภาพ
ฮะ ครับ
สส
ขอสสนะครับ
นะส่วนเรื่องเลือกนายกก็คงต้องดำเนินต่อไปวันพรุ่งนี้ก็เริ่ม 9:30 น.
ใช่
เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับนะฮะ